สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่นฤมลสุทธะค่ะ พี่เป็นนักวิทย์สาขาเทคโนโลยี การเกษตร วันนี้พี่จะมาแนะนำเครื่องวัดการดูดกลืนแสง หรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่าเครื่อง Spectrophotometer ค่ะ หลักการทำงานง่ายๆของเครื่องสเปกโตร เครื่องจะมีแหล่งกำเนิดแสง หากเรานำสารละลายที่ต้องการมาวัดมาวางไว้ที่หน้าแสง แสงบางส่วนจะถูกดูดกลืน แสงบางส่วนจะผ่านออกไป หลังจากนั้นเครื่องจะทำการคำนวณค่าการดูดกลืนแสง แล้วก็แสดงผลออกมา ต่อไปเราก็จะมาดูส่วนประกอบภายนอกของเครื่องกันนะคะ ส่วนประกอบภายนอกของเครื่องหลักๆจะมี 3 ส่วนด้วยกันคือ ส่วนที่ 1 ส่วนของหน้าปัด จะมีตัวเลขบอกความยาวคลื่นที่เราสนใจต้องการวัด ค่าการดูดกลืนแสงนั้นๆ และส่วนที่ 2 คือแผงหน้าปัด แผงหน้าปัดมีไว้สำหรับปรับตั้งค่าความยาวคลื่นที่เราสนใจ และส่วนสุดท้ายก็คือช่องใส่สารละลาย ค่าวัดการดูดกลืนแสงของสารละลาย เราจะไม่สามารถใส่สารละลายเข้ากับเครื่องได้โดยตรง เราจะต้องอาศัยภาชนะที่ใช้ในการใส่สารละลาย ภาชนะนี้เราจะเรียกว่าคิวเวตซึ่งคิวเวตของเราก็จะประกอบไปด้วย 3 ส่วนหลักๆ ก็คือคิวเวตที่ทำจากควอตซ์แล้วเรียกว่าคิวเวตควอตซ์แล้วก็คิวเวตแก้ว ก็คือคิวเวตที่ทำจากแก้ว และส่วนใหญ่ที่เราใช้คือคิวเวตอันสุดท้ายคือคิวเวตพลาสติก นิยมใช้กันมากเนื่องจากมีราคาถูก ต่อไปเราก็จะมาดูประเภทของคิวเวตแบ่งออกเป็น 3 ประเภทหลักๆ ด้วยกัน คือคิวเวตที่ 1 คิวเวตแก้ว มักจะทำจากบอโรซิลิเกตเนื่องจากมีความแข็งและทนต่อการขีดข่วนได้ดี ทนความร้อนได้สูง ช่วงที่ใช้งานของคิวเวตจะเริ่มตั้งแต่ 360 จนถึง 2,000 นาโนเมตร ส่วนคิวเวตประเภทที่ 2 คือคิวเวตควอตซ์มีคุณสมบัติการดูดกลืนแสง ขึ้นอยู่กับความบริสุทธิ์ของซิลิก้าเกรดอุลตราไวโอเลตที่ใช้ในการทำคิวเวตนี้นะคะ ช่วงใช้งานที่เหมาะสมก็คือ 185 จนถึง 1,000 นาโนเมตร ส่วนประเภทสุดท้ายคิวเวตพลาสติก ทำมาจากโพลีสไตรีน เนื่องจากใสจะยอมให้แสงผ่าน ได้มากกว่า สามารถใช้งานได้ในช่วง 340 จนถึง 800 นาโนเมตร เนื่องจากมีราคาถูก นิยมใช้กันมาก สามารถใช้แล้วทิ้งได้เลย โดยไม่ต้องนำกลับมาใช้ใหม่ ซึ่งเสี่ยงต่อการติดเชื้อ ไวรัส หรือได้รับอันตรายจากสารเคมี ข้อควรระวังในการใช้คิวเวต คือโซเวนที่ใช้ ละลายสารตัวอย่าง สามารถกัดกร่อนพลาสติกได้ แนะนำให้ใช้คิวเวตแก้วแทนนะคะ ต่อไปเราจะมาทำการปฏิบัติงานกันนะคะ ขั้นตอนที่ 1 ก่อนใช้งานเราทำการเสียบปลั๊ก เปิดสวิตช์ด้านหลัง เพื่อทำการ อุ่นเครื่องไว้นานประมาณ 10-20 นาที ก่อนเริ่มใช้งานเราทำการปรับตั้งค่าความยาวคลื่นที่เราต้องการวัด เช่น สารละลาย A ที่เราต้องการวัดที่ความยาวคลื่น 480 นาโนเมตร ทำการกด Enter หลังจากนั้นปรับตั้งค่าที่ความยาวคลื่น 480 นาโนเมตร กด Enter กด Run Test หลังจากนั้นเราทำการเตรียมสารละลายอ้างอิง หรือที่เราเรียกกันทั่วไปว่า blank กันค่ะ นำ blank ใส่ในคิวเวตปริมาตร 3 ใน 4 ของคิวเวตหลังจากนั้นหันด้านใสเข้าสู่ลำแสง นำสารละลายใส่ลงในช่องใส่สารละลาย ทำการปิดฝา หลังจากนั้นกด blank เครื่องจะทำการเซตค่าที่ได้ ต่อไปเรามาเตรียมสารละลายตัวอย่างที่เราสนใจต้องการวัด โดยการดูดสารละลายที่สนใจใส่ลงในคิวเวตเหมือนเดิม ปริมาตร 3 ใน 4 ของคิวเวตโดยหันด้านใสเข้าสู่ลำแสงเหมือนเดิมค่ะ ปิดฝา ทำการกด sample ทำการจดบันทึกผลที่ได้ตรงหน้าจอ หลังจากนั้นนำตัวอย่างสารละลายออกจากเครื่อง ปิดฝา ปิดสวิตช์